เพิ่นตำแถวนี้เพิ่นสิใส่หมักเอิกนำแถวนี้เอิ้นหมักเอิกบักเอิกบ่น้อง
มาเล่นอันนี้
อันนี้ไหมอันนี้
มะเขือคนมะเขือ
โอ้มะเขือคนอ๋อเอิ้นคือกันกับบ้านเฮาบางหม่องเพิ่นสิเอิ้นหมักเอิกเนาะ ใส่ตำฮุงนี่อู้ยางแสบเลย
เนาะ
ถ้าเราถอดหมวกออกนี่หน้างามคักๆได้เพิ่นนี่
ขอบละ
เราให้เนาะสาวๆโอเคบ๊ายบายไปแหละบ๊ายบาย
แล้วน้องติ๊กจะมา
นี่เด้สัตว์ สองสาวนี่เด้สั
ฮะ
อันนี้สิไปน้ำกันนี่บ่คือสิเมื่อ
ไปน้ำกัน
ไปน้ำกันแมันบ่โอ้สิเมื่อ
ก็เมื่อในบ้านพอดีเลย
เอาอีกสิเอารถเมื่อเขาอยู่ได้รถ
โอ้เบิ่งเป็นเฮ็ดตาน่ะพับหยาดๆเลย
เอา
ถ้าเมื่อถ้าสิเมื่อไหร่ก็บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเจอกันเนาะโอกาสหน้าเนาะอ้ายกลับมา
มา
มื้อนี้ก็มากับ
อย่างก็ ป่าขึ้นคอนบ่อย
เออป้าขอดป้าขอด
บัดน้ำซาป่าเขาจะพามาซาป่าอีก
โอเค
โคตรมอน
โอเคกลับแล้วครับเฮาสิโมเมนต์กลับเฮาสิไปบ้านน้ำฝนแล้วเฮาก็อาจสิพาไปเบิ่ง พาทุกคนไปเบิ่งถาดเนาะ ถาดดอกแก้วบ่เฮาสิไปเบิ่งน้ำฝนน้ำฝนมันบอกว่าไปเบิ่งถาดดอกแก้วมานี่กลับมาไหว้ถาดดอกแก้วแล้วก็จังมื้อเพิ่นว่าเฮ้ยสิกินข้าวแลงอยู่นี่ก็ต้องถามน้องอีกเทื่อนึงเนาะเฮาก็บ่จักว่าบ่นายเราสิ เมื่อค่ำปานใดเนาะก็มานำกันก็สิเมื่อนำกันครับมาคนละเทื่อแต่หากสิเมื่อนำกันครับผม สาวผู้ไทย ป้าดผู้สาวมีแต่คนงามๆแต่อันนี้ไปแล้วไปแล้ว เอามาแต่ใส่เยกันนะ มาแตนายแต่อันนี้ สบายดีแม่ยังบ่ทันได้สบายดีกันอยู่
สบายดี <laughs>
กินยังนี่
กินน้ำ
โอ้โอ้น้ำนั่นก็เกิด
น้ำไปสั่งมาพ้น พ้นน้ำไปสั่งมาพ้น
โอ้แดงโซดา
ย่างมาหาคือบ่จือ
นั่นว่าแต่ลูกปั๊บก็เสียโหลดเสียเก้าอี้เสียบอลนางโหลด
สวัสดีครับสวัสดีมั่นค่ำเขาใหญ่ครับ
มาเล่นกับมะนาว
อ้าว จบแล้ว
ไปไปไป
มาอยู่
ยังคิดเมนูบ่
มาอยู่จักมือแล้ว
บอกหยัง
มาอยู่แต่เมื่อวานนี้เมื่อคืนนะบ่
ตั้งแต่ลักเป็ดตัวเมื่อกำลังมาหาตัวเที่ยวนี่บ่โอ้ยตะนายเนาะลักเป็ดเมื่อน้องเมื่อเจ้าก็โพดอันนี้เนาะ
อายมาดับหน้าตอนนั้นน่ะเพิ่นว่าตรงงามๆนะของเพิ่นเป็นของเพิ่นดับ
มันมีแถวนึงเนี่ยที่แบบจะหลอดไปเลยมันงามมองเขาดำคู่กันเลยมันมีมองสูงกับมองต่ำมองเดียวกันมองเฮาดำเลย
ของเฮา
เอ้า เฮารอไปคือถึงว่าใต้ขี้เขาใต้ขี้บ่แม่นบ่เรามองเราดำน่ะตัวไปสามไม้บ่
บ่นะนี่ละบอลเราบอลงามๆนะเฮาเป็นคนดับแล้วเพิ่นอ้างมาเป็นของเพิ่นดับ
โอ้ยเจ้านี่ก็ได้เนาะ
ยามแก้วเรามาแก้วซอย
บ่ผ่านเนาะน้องเนาะ
ว้ายจะมาขายไปแล้วพับใส่กระเป๋าไปแล้วครับ
มาอยู่จักคืนจักมือแล้ว
สองคืนสาม
สองคืน
มือว่าสิเมื่อแล้วที่แรก
บ่ยอมเมื่อเลยเนาะเจ้าเนาะบ่ยอมเมื่อเลยเนาะ
ตอนแรกว่าสิเมื่อแต่ว่านมาที่บางวันว่าสิมาก็เลยต้องเดินอยู่นี่ต่อเพราะว่าถ้าเกิดเฮาไปนอนข้างนอกมันก็20-30หลัก บ่ทนเขามาก็เลยเอ้าอยู่นี่ก็อยู่
นี่ก่อนเนาะ
ก็เลยได้เฮ็ดคอนเทนต์กับน้องกับนุ่งเพิ่นก็น้องนุ่งเพิ่นก็อบอุ่นดีอบอุ่น
อบอุ่นดี
รู้สึกว่าประทับใจตอน
มีแต่คนแหละน้องน้องมาแต่คน
น้องเพิ่นก็แต่ละคนก็คือลิงนี่แหละ
โอ้คือลิงเอาคือว่าจังสัน
น่ารักอยู่น่ารักอยู่แต่ว่ามันคือลิง
โอ้คือลิงห่วยน่ารักแบบได้คือลิงเนาะบ่เข้าใจ
เดี๋ยวจักหน่อยมันก็เฮ็ดให้เบิ่ง
มันดี <laughs> ไปแล้ว
เอ้า ซื้อยัง
แล้วว่าหยังว่าหมู่บ้านวะ
เขาถามเราแล้วเราบ่จืดเราจืด
แล้วแต่
แม่นบ่
แต่จุ่มตีน
แล้วแต่
จุ่มจีน
น้องอยากหยังก็จัดไปโลด
แล้วเอาจุ่มจีนแล้วมากินเลย
อ๋อมันโดดได้ใหญ่
บ่
มันหึงมันบ่
ไปกินง่าย
โนบาลาบแบบตรงข้างในเอาเนาะ
เออเอาลาบต้มเครื่องในก็ได้ไป
ได้ได้ได้ก็ตำหงจักหน้อยหนึงก็พอดีเลยน้อง
เอาที่พวกเจ้ากินน้ำได้ เรากินได้เจ้ากินได้
กินได้เบิดบ่
ไป
อ่า
ใส่หมวกเด้ออันมันสีดำ
เออหมูหยาดแล้วบัดนี้
ไปแลนใส่หมวกใส่กรุ๊ปไป ไปเฝ้าแลน
ถ่ายคลิปมานำเด้อถ่ายคลิปมานำ
บ่ยอมเมื่อเลยเนาะโอ้ยเนาะอยู่พุ่นไปอยู่น้ำหนอง้ค้อนก็อยู่จึงสีหามือจนน้องไล่เมื่ออันนี้ข้อยก็ว่าน้องสิไล่เจ้าเมื่ออีกแล้วแบบนี้
โอ อ๋อคอนเทนต์มันต่อเนื่อง
เออคอนเทนต์
ผู้นั้นก็อยากให้ไปผู้นี้
ได้ข่าวว่าไปเฮ็ดนั่นก็ไป
นั่นก็อยากให้ไปผู้นี้ก็อยากให้อยู่อู้ถ้าติดตามชมเลยครับหรือว่า
ซาป่าบ่แม่นบ่ ไปซาป่าบ่
แม่นไปเบิ่งในช่องผมนะครับ
โอ้ย
กรี๊ดกร๊าดขนาดเลยแบบเสียง
แล้วก็เว้าให้อันผู้ชมอยากเบิ่งแท้เนาะซาป่าว่าซั่น
อา ปลาแล่นเข้าสิน
คักแท้เด้
ปลาข่อเคลียร์ปลาข่อออกมาแล้ว โดดกันสนั่นเลย
นายเด้เนาะบ่ได้คอนเทนต์นี้เลยเนาะ
อีหลี สุดยอดอีหลี
เอ้าถ้าเบิ่งช่องเพิ่นเด้อ
มีแต่สาวๆน่ารักขนาดเต็มเลย
อื้อหืออิจฉาเด้
คือว่ามารอบนี้ประทับใจดีครับประทับใจอบอุ่นดี
ฮ่า เอ้าจะว่ากันใหม่เที่ยวหน้าเฮาจะมาสาปลาขอนเที่ยวนี้ให้บ่าวนายสาปลาน้ำบ่ขอนซะ
นะ <laughs> ว่าแต่ปลาสิได้น้อยโอ้มาเที่ยวได้กินเราได้กินอยู่2มื้อเลย มื้อวานก็กินมื้อก่อนก็กิน
ปลาไหน ชวนมากปลาหยัง
เต็มของเลย มีเบิดปลาซิวปลาขาวน้อยปลาข่อปลาเข็งปลาเสื่อม
ปลาขาวมีบ่
ปลาดุกปลาดุกนาปิ้งแซ่บๆตำบักหุ่ง
คือได้ผูกแขนพร้อม
ผูกแขนนี่เพิ่นผูกเอาเป็นลูกเป็นเต้าแม่น้องเกสพ่อแม่น้องเกสรพ่อน้องเกสร
โอ้
เพิ่น
เกสรสาวลาวน่ะบ่
เกสรสาวภูไท
เกสรสาวผู้ไทยเนาะ
แม่นช่อง
เราก็เฮ็ดช่อง YouTube เนาะ
ยูทูบเพิ่นเกสรสาวภูไท
โอเคโอเคเฮาก็สิฝากทุกคนติดตามเราแหน่เนาะ
เพิ่นก็ แม่น
ช่องเฮาก็บ่ใหญ่ดอกแต่ก็ฝากเบิ่งๆกันไปเนาะบ่าวเนาะ
ได้ก็นี่แหละก็สนับสนุนกันไปดูแลกันไปมีโอกาสได้ร่วมงานกันเป็นมิตรภาพกันดีกว่าอันนี้
เล็กๆน้อยๆเนาะ
ชังกันฮักกันแพงกันแม่น
เทื่อหน้าก็จังมาแวน้องแวนุ่งคือเก่าเนาะ
มาแวะมาเยี่ยมมายามพ้อกันอยู่อื่นอยู่อื้ออยู่นั่นอยู่นี่ก็พอได้ถามไถ่กัน ทางไกลก็พอได้ถามไถ่กันถึงว่าเราบ่ได้มาก็อย่าแต่เราไปพ้อทางอื่นก็พอได้คุยได้เว้ากัน
พอได้โทรคุยน้องคุยนุ่งไปเนาะ
แม่น แม่น
โอเคครับมื้อนี้เฮาก็สิมา กินข้าวอยู่กับน้องๆกับบ่าวนายแหละครับนี่แหละครับ ผู้บ่าวมาแต่ตะพุ่นแหละเราห่อนเราไปยืนดูพรมไพพุ่น
<laughs> ผู้บ่าวอีหลีอยู่ฮ่มไผ่
เราห่อนแห้ง
ผู้บ่าวอยากเมือแล้วบ่จัก
มื้อนี้เป็นมื้อเพิ่นเตรียมใบตอง
มกท่านได้มกมาหนูนะแม่เอาหมกนะแม่แม่
เพิ่นสิห่อข้าว แม่ห่อข้าวมื้อใดนี่
มามื้ออื่นนี่แหละห่อข้าวต้ม
อันนี้น่ะห่อมื้ออื่น
มื้อฮื้อนะเต้าตักบาตร
แล้ว มื้อตักบาตรมื้อย่ายกับมื้อฮื้อคือกันเนาะแต่ย่ายยามมื้อเช้าเนาะแม่นบ่
ตักบาตรยามมื้อเช้า
นี่ ฮะ
มือยาย
มื้อยาย
ลงเข้าได้หรอวะ
มื้อยาย
ไปว่า
มื้อตาบ่มี
ยาย โอ้ยให้อันนั้นเด้
ผู้ชีว่าว
<laughs>
ให้ผู้ล้มผู้ตายกินนั่น
บ่เข้าใจภาษากัน
โอ้ย
เด้
ผ้าก็บ่เป็นอันนี้ก็ดิ
เนาะ เฮ็ดหลายปานนี้บ่นี่ ลูกหลานหลาย
แล้วลายได้ลายคนลง
เฮ็ดแล้วก็แบ่งกันกิน
6 7 8 9 10
7 คน 8 คน
บุญข้าวสาก บุญข้าวสาก
แต่ละคัน
กลับมาเห็นอันนี้นี่เห็นบ่นี่ อีกบ่เฮิงได้ใส่ได้นี่เนาะ กระซ่อนฝนตกกระใส่แล้วนี่ ย่ามปลาขอนสิโทรหาไอ้ฝนอยู่แหละสิมาหาปลาขอน นี่เจหาใจน่ากิน
นี่แล้วเดือนหน้า
สุดยอดครับเบิ่ง นี่ สิเฮ็ดอันนี้นะนี่สิเฮ็ดกระต้มมื้ออื่นนี่ได้นี่บางคนเพิ่นก็เฮ็ดขนมมกเนาะ แถวนี้ก็เอิ้นขนมมก บ่ได้กินเฮิงน่ะได้ซุ่มนี่ ขนมมกเนาะข้าวต้มตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเอามะพร้าวใส่น้ำตาลใส่เนาะอู้อย่างคักเลย บรรยากาศเย็นครับทงไห้ทงหน้าเพิ่นใครแน่แต่มีต้นอันนี้ต้นมะกะทันนี่ งามันหลายมันยางยายหลายมันก็เลยเย็น ข้าสันนะโอ้ยเฮือสัตว์น้ำผากแล้วมันห่อน
บ้านช่างลาบเขาเนาะ
อันนี้ซื้อน้องยังนี่
สบายดีเกสรสาวผู้ไทย
แกสอนเฮ็ดช่องอยู่บ่น้องโอ้มีช่องพร้อมบ่
ไปติดตามนะเด้อแล้วก็สองสามห้องนะน้องเกสาวผู้ไทยเพราะว่าสองรักมันถืออันมันผิดกฎหลายเธอละ
โอ้ผิดกฎหลายเทื่อ
แม่น
ฝากติดตามน้องในเด้อครับเด้อช่องเฮากับบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าหัก คอยดันคอยสู้ไปคนเล็กคนหน่อยเนาะน้องเนาะ
โอ้ยน้องเกสาวผู้ไทยเด้อ
ส่ง
ภาษาไทย
ภาษาไทยเนาะ
โดย
อันส่งขาดๆนั่นผู้บ่าวอะไรเด้อครับเด้อบ่แม่นหยังดอก อันนี้เด้อสะน้องอะไร
อีย้อนก็มีสองเลย
ฝากนะลูก
เอ้ามีซองคือกันบ่ ว้าวคนสวยมีซองคือกัน โอ้เราบ่ธรรมดาท่าทางเรา จียอนขาประจำเลยมันบ่เสร็จแล้วบาดนี้เฮาสิได้เข้าไปติดตามเพิ่นแล้ว อันนั้นนี่ซะ อันนี้ก็มีซองคือกันบ่ บ่มีว่าซั่นบ่มีซองก็มาเข้ากล่องน้ำกันป๊าดมางามมาขาวแต่ซื้อน้องหยัง น้องน้ำเพชรป๊าดเป็นแต่เอาไปส่งใส่กาแฟกินแทนน้องน้ำเพชรนี่ น้องน้ำเพชรคนสวย
อันนั้นไม่มีช่องแต่
อยู่เป็นอลีเนาะนี่เจ้านี่เนาะ
บ่แม่น
อยู่เป็นคักเนาะ
พวกเจ้ามาไกลยามพวกเจ้าเมื่อย
โอ้
ได้นั่งได้นั่นนี่
มาอยู่หลายมื้อก็อยู่เป็นอีหลีอันนี้บ่ได้ธรรมดาได้บ่าวนายนี่เบิ่งแน่พุ่นน่ะ ขยันหรือสิบ่เป็นเคยอยู่ผิวคือจังใด
กวดก็ให้เจ้าของนั่งตัว
โอ้กวนให้เจ้าของนาง จักควมอันนี้เด้อครับเพิ่นนี่เด้อไปใส่กันมีแต่คนหักคนหอม สุดยอดสุดยอดจักควมอีหลี จักความแห้งเบิ่งแน่พุ่นบ่าวนายสมน่ะมาอยู่ในนี่4-5มื้ออีหลี
เพิ่นฮู้ว่าไทยแขกสิอยู่หลายมืออยู่เพิ่นเลยเก็บ
โอ้ยบ่ธรรมดา
แขกอยู่
มื้อแรกนี่
เก็บซอยเพิ่นไปหลาพอได้นั่งพอได้หยังนำกัน
แม่นบ่
แค่ถ้าแค่มันหน่อยเนี่ยเจ้าก็สินั่งแต่พวกเจ้าแต่แค่ใหญ่ขึ้นนี่ผู้สาวก็สิมานั่งนำ
นั่นมีหลักการ บ่ธรรมดา
เราต้องคิดการไกลไว้
คิดการไกลไว้เนาะ
ได้
เห็นบ่าวหน้ายำใดแล้วมีความสุขยำนั้นวะ มื้อแรงนี่ บ่ธรรมดาแล้วว่าเฮามื้อแรงนี่เนาะแบบ กินข้าวกินน้ำทั้งในเนาะมื้อแรงนี่
แบบใดอีกบ่ธรรมดา
ฮะ
กินอยู่นี่แล้วมื้อแรงก็ได้
คอยพักผ่อนตัดคลิปได้บ่ได้ไปไสได้
แม่นบ่
ถ้าแม่นส่วนมากก็คือพักผ่อน
ส่วนมากเบาหน้าแล้วเขาห้องเลยที่ไปน้ำกันส่วนมากก็สิพากันมุมไผมุมมันเฮ็ดคลิปเนาะเบาเนาะ ตัดต่อเพื่อสิแล้ว
กินข้าวแรงนี่บ่
กินเบียร์ปองสองปองกันคือนอนเลยนะ
นอน พักผ่อน
เมื่อย
มื้อแรงกินข้าวแรงนี่รถ
เบิ่งว่าสิให้ผู้สาวอันพานบังฮุงให้เบิ่ง ญาติซีนผู้สาวตลอดเลย
เดี๋ยวค่อยไปล้างกันแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมาสับ
โอ้ย
เอาผู้สาวคือหลายอยู่คือบ่ให้เพิ่นนี่
นายดิไปแล้วไปแล้ว
บ่ ผู้สาวอยู่กระป๋องอยู่ตัวนึง
น้องสายฝน
เดี๋ยวค่อยให้เบียร์ซีลัง
เพิ่นว่าเพิ่นน่ะสิมาเกี่ยวข้าวซอยโต
อืม
โตจำไว้เด้อ
สิจื้อไว้เด้อ
กลับมามือได้สิเกี่ยวข้าวปึ๊บโตโทรล่วงหน้า2มื้อเด้อเราจะบ่มีข้ออ้างเฮาสินัดร้อยว่ามื้อนั้นมื้อนี้เราสิเกี่ยวเด้อแต่โตจังโทรหาอ้ายอ้ายก็สิไปรับเราเลยโอเคบ่
โอเค
มาม่าเฮ็ดอันนี้เลยบ่
ล็อกคอเลยบ่น้อง
เขาเพิ่นบอกขายแรกเดี๋ยวแต่เพิ่นให้
<laughs> บ่ธรรมดาอันนี้ก็มีซ่องน้องเพิ่นก็มีซ่องคือกันนะครับ
แต่ว่าข่อยจะให้เบียร์ซีลัง
สายฝนสาวผู้ไทยครับ
โอ้
สายฝนสาวผู้ไทย
เว้าเลยเด้ออยากปีนข้ามไหน
เฮาก็มา เบิ่งหน้าน้องฝนอีกเทื่อนึงเนาะหลังจากที่บ่เจอกัน 2-3 เดือน เห็นบ่นี่เพิ่นสิเอาไฟอ่อนๆไว้แล้วก็เอาพริก ข้างไว้ทางเทิงเพราะว่าสิให้มันแห้ง เพิ่นบ่อยากตากแดดเพราะว่าตากแดดย้านฝนตกแล้วเก็บบ่ทัน แม่นเนาะ
แม่นเลย
นี่ครับผู้สาวเต็มเลยเพิ่น
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียว
ไอ้ของไทย
สาว
มาไว้
ก็มีน้ำเนาะเกสร
หลายๆจ้ะ น้องเกสรกับเพิ่นเฮ็ดคลิปคือกันเนาะแล้วก็ฝากติดตามน้องในด้านของเขาเอิ้นนั่นก็เฮ็ดเป็นนาง
อ่า ไปประกวดนางสาวปฏิทินแต่ว่ายังไม่ทันได้ตัดสินว่าเพิ่นสิได้
ปฏิทิน ยังบ่ทันตัดสินแต่เฮาต้อง
ใช่
โหวตให้กันได้เนาะ
โดย
มาหงมาแล้ว
โหวตให้กันได้โอ้ยมาแล้ว
พี่เจ18 เด้ออยู่ที่หานเพจหานคำพอใจ
ไปโหวตกันได้มันบ่
โดยได้
ไปเบิ่งได้บ่ไปเบิ่งได้พร้อม
ได้ฟรีเบิ่งฟรี
โอเค เดี๋ยวเฮาสิ ขามไปเล่นน้ำเดี๋ยวเฮาสิขอเฟซตัวไว้
ได้อะ โดย
เนาะไอ้ฝนเดี๋ยวเฮาสิขอเฟซน้องไว้อยู่เด้อเพราะว่ามันโทรบ่ได้ตัวนี้นะ
เลย อ๋ออันเขามีเฟซอัน
โดย
Facebook ส่วนตัวอยู่อันนั้นเป็นเพจแล้วเขาบ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่ง
โอเคโอเคเฮาโทรหาน้องบ่ได้
โอเค
ส่วนมากกะแม่นเฮามาแล้วนี่เนี่ยน้องก็สิจักเลยถ้าเฮารอนี่เฮาสิบ่ได้เข้าเบิ่งคลิปนอกจากว่าอ้ายกลับเมื่อบ้านอ้ายกะสิเบิ่งคลิปแล้วก็เบิ่งไลฟ์สดเพิ่นมันสนุกนะเบิ่ง เขาเอิ้นหยังก็ไลฟ์สดของไอ้ฝนนะ สนุกสนาน บ่แม่นหยังดอกเบิ่งมันกินขนม
พี่ฝนตามที่ว่าฮะแหละ ไปไรบ่ทันจักเทื่อ
ไปแล้วบ่ทันจักเตียวสัตว์สาวงามครับสาวงามสาวผู้ไทยครับเมือง
ย้อนเนาะไปไรอัน
เอา
หยังนี่
เกสรเขาใส่หลายๆบ่
อาสะพร
สาวงามผู้ไทยเมืองอาสะพรครับผม
อันใส่มาเพชรอันนั้นนะบ่ใส่มาเพชรอันนั้น
บ้านธาตุดอกแก้วเมืองอาสะพร
บ้านธาตุดอกแก้วเมืองอาสะพรเพิ่นสิพากันตำบักหุ่งสู่เฮากินนี่สายฝนสิเป็นคนลงมือ
มาเพจแบบจากกระดงเลย
และกะนี่
มาตามกันเลย
ครับคือลูกมือ มีแต่สาวสวยทั้งนั้นเลยเพิ่นก็ยุบจากนี้ลงไปใส่ได้นี่
น้ำกัน นี่
ยุบจากนี้เลยลงไปใส่น่ะกำมือหนึงว่าซั่นโอ้ยยางคักเลย
ใส่อีก บูและตำซอยกันมันที่แซ่บบ่เนาะ
คนสวยตำหงกระแสบปานนี้แหละ
ใส่เยอะๆเลย
เอาแบบ
คำนี้แหละ
ควันออกหูเลยบ่น้อง
ป้าเมื่อนั้นไอ้นายต่ำนะเนาะไอ้กิสอน
แม่นแบบโอ้ยจนแบบได้ตื้มมาหุ่งอ้าว
มันเผ็ดบ่คือจังใดคือมันเข้ม
บ่มันเบิดไว้
โอ้ฝีมือบ่ธรรมดา
โคตรเผ็ดเลย
ปาดผู้สาวสามสาวสี่สาวแหละ
อันลาบตัวเอามาไว้ใส่
ได้หน่อยอยู่เถิงดิ ใส่จานเลย
เบิ่งนี่คนสวยมีแต่คนสวยมีแต่คนงามน่ารักอีหลี
มาจุ่มกันตำมะฮุง
เขาสิพากันมาจุ่มตำบักฮงนะบัดนี้เนาะโอ้นี่บอกคนสิลงมือนะโอ้
เลยโอเค
คนสิลงมือได้นี่นะ
กันต
ยางแสบแหละมื้อนี้
ผงจะตาเด้อตามดีๆเด้อ
เดี๋ยวบอก
ผงจะตาแล้วเศร้าแสบเลยได้
ยกโป้แถมก้อย อันนั้นนั่นเราบ่ไหว้ว่าซั่นเราขอชิมก่อนละกันว่าซั่น
นี่แน่
แอปเปิลแอปเปิลน้องเล่นแอปเปิลเลยว่าซั่น
แอปเปิ้ล
เบิ่งครับ
เอาแห้งเอา
ซีไม่คั่วหาไม่คั่วแหละ
อ๋อใส่เบิร์ดได้บ่เสร็จ
กัดบ่ได้บ่แค่ตัวนะเฮ้ย
อ่ะ
แอปเปิ้ลกินแอปเปิ้ล
มันก็มีข้าวปุ้นกินกับนั่นได้
บ่แสบมันอยู่เบิ่งบ่ได้กินกลับแล้วนี่กินก้อน
กินก้อนยิ้มก้อน
กินก้อน
เป็นยังไงน้องแซ่บบ่
อืม
สุดยอดว่าซั่น
จากที่จะเป็นแม่โคแล้วก็เป็นแม่กิน
เป็นแม่ครัวนอกจากเป็นแม่ครัวแล้วเป็นแม่กินทั้งนั้นว่าซั่นเอิ้นหยังเขาเอิ้นสามแม่ครัวบ่เฮ้ยสามแม่ครัว แม่ครัวที่ซีนี่เรากำลังจัดแจงเอาเดี๋ยวกินที่ซื้อมาใส่อันนี้สามแม่ครัวแม่ครัวคนแรกซื้อยังนี่
น้ำเพชร
น้องน้ำเพชรคนสวย คนที่สองเด้อสแม่ครัวคนที่สองน้องหยัง
เกสร
น้องเกสรอันนี้กะ
สายฝน
สายฝน
เป็นคนน้อยพอ
แม่ครัวหน่อยดินะ
อันนี้บ่แม่แม่ครัวแม่กิน
โอ้แม่กินมาสั่นโอ้แล้วก็ตอบถูกต้องแล้วแม่กินมาสั่น บ่ธรรมดา
เคล็ดลับ
บ่อยู่อย่าบ่
โอ้ยยางคักเลยเก็บรัด
ลับแม่ง
มาคักแต่อันนี้
อย่าป้าบอกอย่าตอนเราหมุนกล้องมาหาก็สอนเราใส่อันทางฟ้าใส่
ปาดยางคักเลย
ปลาจะสิมเลย
เอาดูเอาดูน้องเอาดูซิมมึงดูซิมมึงดูเบิ่งครับนี่คนซิมนี่ปาดเป็นจังไดเป็นจังได
แซ่บ
ยาง
บ่มีผิดหวัง
บ่มีผิดหวังว่าสั่นเอ้าแตงนวดไปใส่เบิร์ดแหละใส่เบิร์ดแหละบ่
อยู่นี่อยู่นี่
บ่
อยู่นี่ยังไม่ได้เบิร์ดใส่ซองจองนึง
น้องว่าใส่สองจองหนึ่งว่าสั่นยังบ่ทันเบิร์ดว่าสั่น
อันน้อยๆเนาะ
นี่น้ำเพชรใส่
แซ่บบ่แซ่บกับเบิ่งคนตำกับฮู้ครับนี่บ่ธรรมดาอุ้ยใส่หมักเอิกน้ำใส่มะเขือคนเนาะบ้านเฮาเนาะมะเขือคนเนาะกินข้าวกินข้าวครับบัดนี้แต่โดยไม่เด้อกินข้าวกินน้ำ
แย่เพชร
เผ็ดบ่
เห็นแล้วเฮาเปรี้ยวปากเลย
ซิมบ่
โอ้ย มาชิมดูน้อง ชิมดู
เป็นอะไร
ในการในการ
พ่อคือบอกเปรี้ยว
ในการในการเลย ยางแซ่บยางแซ่บ มีผักกระถินนำเนาะ
เดี๋ยวมื้ออื่นโหผมรุ่นบ่
บอกอะไรกันเนาะ <laughs> น้องบอกว่า มือเด้อผมสิลนเด้อว่าซั่น ใส่แป้งนัวบ่หลายดอกใส่
ใส่ใจหลายกว่า
สองอันนี้แหละใส่ใจหลายกว่าปาดบ่ธรรมดา
ใส่ความงาม
สองอันเลยบ่ คนตำนี่ใส่ใจลงไปก็เลย แซ่บ
บ่แม่ ใส่ความงาม
ใส่ความงามลงไป อ๋อ
สุดยอดเลย ได้เฮาสามถ้วยพุ่น สามแม่ครัวได้สามถ้วยสี่แม่ครัว อ๋อเอาเลย
แซ่บ
เอาเต็มคุณเลยเอาไปเต็มคุณเลย
โอ้เราเสิร์ฟใส่อีก ตำเองเสิร์ฟเอง
แมน
สิบ่แซ่บสิไปไสแม่นบ่ฝน
แมน
มันก็ยุดอยู่บ่อน
แง่พุ่นน่ะโอ้โหแต่ละคน ผู้สาวเฮ็ดให้กินนี่ ถือกินเท่ากันยังว่าแซ่บนะ
จุดเกาะขี้
<laughs> อันนั้นบ่ธรรมดานี่น้อยๆนี่ก็ได้
ว่างเลยก่อน
ของแท้ครับของแท้ สาวผู้ไทยแสนสวย เบิ่งเบิ่งเจ้าเบิ่งมือกล่องเบาหน่ายนะ เบิ่งมือกล่องเบาหน่าย เทิงตำเทิงทายเฮ็ดทุกอย่างตำพร้อมถ่ายคลิปพร้อม
กินยังอยากกินทำไม
กินข้าวน้ำน้องๆครับทุกคนครับ
แล้วกันยังกินไหม ข้าวเลย
ผู้สาวเอิ้นผู้บ่าวกินข้าวดูน้องฝน
มาเด้อผู้ว่ากินข้าว
นั่นนี่ดิสันน้องเกสรดิเอิ้นผู้บ่าวกินข้าวน้ำ
สวัสดีมากินข้าวน้ำเดียวเด้อ
กินข้าวน้ำเดียวนั่นเด้สัน
และฝน
มามากินข้าว อันน้องน้อยนะบ่เป็นหยังหรอกครับนะป้าเลยอยู่นั่นแหละน้องน้อยข้ามเขาใหญ่
กินกิน
บอกว่าเราไล่บ่ได้ครับเรารักเป็ดเมื่อตลอดเพิ่นนี่ผู้ไทยทางนี้นะสิคือทางเซโปนบ่หัวสิงไข่นี่เพิ่นเอิ้นหัวหยังภาษาผู้ไทย
โฮซิงเคอร์
หัวสิงเคอร์บ่แม่นหัวซักเสือ
โฮซักสือ
โอ้ทางนี้เพิ่นเอิ้นหัวสิงเคอร์
แม่
แล้วคือทางใต้ก็คือทางเตอร์น้องซุมน้องพากันเว้าโอ้อันนี้สิต่างกันอยู่เนาะน้องเนาะ
ต่างกัน
ภาษาสิต่างกันอยู่เนาะสาวผู้ไทยกับผู้ไทยหลายผู้ไทยเนาะได้หลายแบบเนาะ
หลายแบบ
แต่กะงามครับผู้ไทยมีแต่ผู้งาม อันนั้นแห้งงาม
ถั่วปากบ่แดง
เอาเบิ่งนี่ก็ได้งามอยู่ อ้ออยู่
เบียร์
นี่ครับ
ถาดหนึงเท่าไหร่
200,000กว่าเฮ้ยบ่แม่น
สาวสิจะเผาเมื่อเด้อจะเผาเมื่อเด้อยืมกันเด้อ
300,000
ว่าก็มันซิเมอร์
เอาสิเมื่อเลยติ
300,000
เอาสิเมื่อแล้วบ่
200,000กว่ามั้ง
แป๊บนึงแป๊บนึงอยู่เลยแป๊บนึง
แป๊บหนึงเนาะแป๊บหนึงเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยพอแล้วจะไม่สิงามเกิน แต่นี่ผู้บ่าวกับใจสิละลายแล้ว
บ่มักสีโบ
โอ้มักสีหยัง
สีออกแบบเข้มๆส้มๆ
เข้มๆโอ้น้องมักสีสมเด้อ
สีแดง
อันนี้นะเรากับบ่ทันท่าคือกันได้นี่
แล้ว
เอ้าท่าแล้วบ่โอ้ย งามแล้วสวยแล้วโอ้โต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 สิกระโดดโอ้อันน้องนึกว่าศาสตร์มันมีไก่มันมีลาย
เบ็ดเอาไว้นี่นะ
ไปละไปละเพิ่นสิไปหน้าน้ำกันนะสองคนนี่แมันบ่
จ้าง1,000หรอก1,000 กีบ
ว้ายบอกแล้วว่า1,000น้องอยู่นะกำลังสิว่าจ้างเป็นพันแล้ว
เอาคนเอ้ย
สีเมื่อแล้วบ่น้องกลับแล้วไปหน้าบ่คือเมื่อบาท
เอาสิดิ
ไปหน้าบ่โอ้
มาถ่ายคลิปกับพี่อีกนะ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะสาวๆโอเคบ๊ายบายไปแหละบ๊ายบาย
แล้วน้องจิ๊กจะมา
นี่เด้สัน
พี่อีกนะโอเค
สองสาวนี่เด้สัน
ฮะ
อันนี้สิไปน้ำกันนี่บ่คือสิเมื่อ
ไปน้ำกัน
เอาไปน้ำกันมันบ่โอ้สิเมื่อ
ก็เมื่อในบ้านพอดีเลย
เอาอีกสิเอารถเมื่อเขาอยู่ได้รถ
โอ้เบิ่งเป็นเฮ็ดตาน่ะพับหยาดๆเลย
เอา
ถ้าเมื่อถ้าสิเมื่อไหร่ก็บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเจอกันเนาะโอกาสหน้าเนาะอ้ายก็มา
มา
มื้อนี้ก็มากับ
อย่างก็ป่าขึ้นคอนบ่
เออป้าขอดป้าขอด
บัดน้ำซาป่าเขาจะพามาซาป่าอีก
โอเค
โคตรมอน
โอเคโอเคกับน้องใส่ผลเฮาก็สิไปเฮือนใส่ผลเนาะ
โดย
แล้วก็อาจสิมีโอกาสได้ไปวัดบ่เพิ่นเดินวัด
ไปไหว้พระไปไหว้พระถ้าดอกแก้วมาฮอดบ้านทีใดก็ต้องไปไหว้พระ
เพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองก็ว่าได้เนาะประจำบ้านเนาะ
ถาดดอกแก้ว
โอเคเฮาสิไปถาดดอกแก้วกันครับผม เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
จักคั่วมะลิบ่าวนายนี่กินแล้วก็เก็บพร้อมเทิงเก็บเทิงกวดเตียง
เขาต้องทำคะแนนไว้นะ
โอ้ต้องทำคะแนนไว้เนาะ นั่นแหละกินเก็บกวาดว่าซั่น
เตะไว้
บ่าวนายนี่เราต้องเป็นงานอะไรใดมักฮุงก็เป็นคนต่อตั้มบ่โอ้บ่แม่นเนาะเจ้าภาคซื่อๆเนาะ
คนปาน อันนี้กินได้เลย
มักฮุงก็จนเบิดครับฝีมือเพิ่นนี่ เราใส่ใจร้ายแล้ววะ ใส่ใจสองจองเลย
สองจอก น้ำตาอีกสาม
<laughs> อันนี้ก็ แม่ซิมว่าซั่นบ่แม่นแม่ครัวเด้แม่กินว่าซั่น ไปละครับเฮาก็สิเดินทาง กลับละครับเฮาสิบ่แม่นกลับเฮาสิไปบ้านน้ำฝนแล้วเฮาก็อาจสิพาไปเบิ่ง พาทุกคนไปเบิ่งถาดเนาะ ถาดดอกแก้วบ่เฮาสิไปเบิ่งน้ำฝนน้ำฝนมันบอกว่าไปเบิ่งถาดดอกแก้วมานี่กลับมาไหว้ถาดดอกแก้วแล้วก็จังมื้อเพิ่นว่าเฮ้ยสิกินข้าวแลงอยู่นี่ก็ต้อง ถามน้องอีกเทื่อนึงเนาะเฮาก็บ่จักว่าบ่นายเราสิ เมื่อค่ำปานใดเนาะก็มานำกันก็สิเมื่อนำกันครับมาคนละเทื่อแต่หากสิเมื่อนำกันครับผม